สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับเกษตรกรอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือพี่เขียวนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอบถามพี่เขียวนะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่เกษตรปลอดภัยนะคะค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณอาเธอร์ค่ะ เป็นหัวหน้าโครงการ You Model ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เขียว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เขียวได้อะไรจากตัวโครงการ You Model บ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้เราได้ค่อนข้างเยอะซึ่งด้วยเราเป็น ที่เรียนรู้ให้กับชุมชนให้กับนักศึกษาให้กับแม่บ้าน ให้กับผู้ที่สนใจทั่วๆไปอยู่แล้วเราก็เข้ามาปรับในส่วนของเราซึ่งมันจะได้ ผลที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
อืมแล้วจากครั้งที่แล้วนะคะ เรามีการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ไฟหรือว่าในเรื่องของน้ำส้มควันไม้ต่างๆนะคะพี่เขียว
ค่ะ
พี่เขียวได้เอานำมาปรับใช้กับพื้นที่เกษตรปลอดภัยของพี่เขียวยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ จริงๆในส่วนของเราเราก็เน้น เรื่องเกษตรอินทรีย์ มาหลายปีแล้วแต่ว่าด้วยเหตุผลที่เราเป็นดินลูกรังเพราะฉะนั้นการเพิ่มในเรื่องของปุ๋ยที่ทำอะค่ะ
ค่ะ
อย่างอุนติไฟมันสามารถที่จะทดแทนปุ๋ยเคมีได้จริงเพราะว่า อย่างน้อยๆผักในเข่งที่เราได้ทดลองได้ลองทำแล้วก็อย่างตัวพวก ไม้เลื้อยอย่าง ฟักเขียวฟักทองหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ออกลูกค่อนข้างที่จะดีนู่นนะไปถึงตู้
อืม
อืม
นู่นเลยค่ะ
อืม
ตาม
อืม
นี่หนึ่งต้นยาวขนาดนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าทำข้างบนไม่ทันเนี่ยค่ะลูกตรงนี้ค่ะจะเยอะมาก
อันนี้คือไม่ใช้เคมี
เนี่ยค่ะ ไม่ใช้เคมีค่ะเนี่ยค่ะนี่จะเป็นแบบนี้
เลย ก็คือ
อื
อืม
ม
เนี่ยอันนี้สองลูกติดกันเลยนะ
แหล่งอาหารเลย
ค่ะข้างในนู่น
ก็คือเอาที่วิทยากรก็ให้ความรู้เราก็มาใช้จริงๆเลย
ใช่เนี่ยค่ะก็เริ่มแล้วก็ทดลองของเราส่วนใหญ่จะเน้นแบบทำแบบ งานวิจัยร่วมด้วย
อืม
ค่ะ
อืม พื้นที่ของพี่เขียวนี่พี่ปลูกอะไรไปบ้างอะครับพี่
จะเรียกว่าสมลมหรือว่าเกษตรปราณีตคือทุกอย่างจะ
อืม ครับ
เน้นคือด้วยพื้นที่เป็นที่เราบอกว่าเป็น ลูกรังเราก็จะยกเป็นร่องเป็นเข่ง ที่สำคัญคือเราทำไม้กระถางขาย
อืม
เราคิดว่าถ้าคุณอยากจะกินผัดกะเพราคุณซื้อพริก10 บาทกะเพรา10 บาทคุณใช้หมดไหม
ครับ
ไม่หมด
ซึ่งเป็นผักที่ปลอดภัยที่ทำอยู่ก็คือไม่ได้ทานแค่ตัวเองในครอบครัวถูกไหมฮะ
ไม่หมดก็ต้องทิ้ง ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็แบ่งปันขายด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้ถ้าเราทำเป็นกระถางลูกค้ายกไปทั้งกระถางไปวางปุ๊บ
อืม
สองกระถางเขาสามารถที่จะกินได้ตลอดปีเลย
ครับอืม
อืม
เก็บพริกหนึ่งรอบมันก็ยังอยู่กับเราถูกไหมแต่ถ้าคุณซื้อที่จากตลาดมาแถมยามาอีก
อืม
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 แต่มันก็ไม่ได้
อันนี้คือเราทำเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ก็เป็นในรูปแบบของอินทรีย์
ค่ะลูกค้ายกไปไว้ข้างครัวแล้วก็รดน้ำเองรดแล้วก็เก็บกินได้เลย
ระยะยาวด้วย
ใช่ค่ะเพราะตัวนี้ค่ะเราทำเรื่องผักกระถางมาประมาณสัก
อืม
ช่วงหนึ่งแล้วก็ ช่วงโควิดมันเหมาะกับเขาเรียกว่า ยกไปส่งถึงบ้านและลูกค้าไม่ต้องเข้าตลาด
อืม
อืม
เยอะไหมครับที่กระจายไปหาคนอื่นๆในตัวผักปลอดภัยผักอินทรีย์ผักกระถางที่เราปลูกเองหลังจากที่เราอบรมแล้วเราก็มาทำแล้วเรากระจายไปมากน้อยแค่ไหนตอนนี้
เราขายออนไลน์ ค่ะ เยอะมากด้วย ที่เราบรรยาย
ครับ
เราก็เขียนเป็นเล่มขึ้นมาเลยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ เราทำแล้ว อย่างน้อยๆ เขาได้ความรู้จากของเราไป เราจะเขียนไว้ทุกเรื่อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไส้เดือนหรือว่าการเพาะต้นอ่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะที่ใช้จากปุ๋ยที่เราทำเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะมันสามารถที่จะถ่ายทอดด้วย
อืม อืม
paper
อืม
อย่างคนรุ่นใหม่โอเคเขาสะดวกในเรื่องของเทคโนโลยีแต่คนรุ่นเก่าที่ยังทำเกษตรแต่ว่า
อืม
ยังไม่ค่อยจะถนัด ในเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมก็ทำงาน paper ตัวนี้ค่ะแล้วก็ให้เขากลับไป
อืม
อันนี้ตัวเองคิดว่า ทำผักเป็นยาก็คือเราจะมีตั้งแต่เนี้ยค่ะอัญชันผักบุ้งอันนี้มันญี่ปุ่นนะคะตัวอยู่ข้างใน
นี่คือปลอดภัยหมดเลยสามารถเด็ดกินได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้มันญี่ปุ่นซึ่งพืชแต่ละตัวมันสามารถอิงอยู่กันได้หมดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าแต่ละตัวมันต้องการสารอาหารที่แตกต่างกันเหมือนอย่างฟักอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้
อืม
และพริก เรามีไว้สักต้นสองต้นมันก็กินได้ตลอดทั้งปีถ้าเราดูแลแล้วก็แค่รดน้ำอย่างเดียว
แทบไม่ซื้อเลยนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับพี่เขียวครับ ผักบุ้งนี่ก็มี
เนี่ยเหมือนกะเพรา เนี่ยกะเพราเราก็มีอยู่ในแปลงปลูกที่รวมๆกันอยู่ด้วย
อืม
พริก นะคะ
อันนี้ที่ให้ผลงามแบบนี้ค่ะพี่เขียวใช้ตัวปุ๋ยตัวไหน ลง
ก็ตั้งแต่อาจารย์บอกว่าก็คืออุนจิไฟล้วนแล้วก็ใน1 ปีบอกว่าให้ใส่3 ครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ตัวนั้นแหละค่ะ
อ๋อก็คือนำความรู้จากวันที่อบรมของโครงการ You Model ในวันนั้นมาใช้
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าถามว่า เราสอนเราบอก
อืม
ไม่มีใครเชื่อหรอก
ต้องทำ
ถ้าจะให้ดีคือต้องมีตัวอย่าง
อืม
อืม
ที่เราทำนี่สำคัญสุด
สอนเป็นตัวอย่าง
เขาบอกแล้วว่า
อืม
ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน
อืม
นี่คือเรื่องจริง
อืม ค่ะ
ถ้าเราทำแล้วไม่ได้ผลไปบอกเพื่อน
อืม
พูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อเรา
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ที่เรานี่แหละว่าเราจะสร้างให้เขาเห็นยังไง
แสดงว่า
อืม
มีไส้เดือนเนาะที่พี่เขียวทำแล้วก็เลี้ยงต่อไม่ใช่แค่ใช้แล้วตอนนี้ขายด้วย
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
กระจายไปหลายตำบลด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยอุนจิไฟที่อบรมจากโครงการของสสส
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็มีเรื่องของปุ๋ยหมักอะไรต่างๆแล้วก็ผักก็ปลูกจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ลดรายจ่ายจริงแล้วก็เพิ่มรายได้จริง
ค่ะ เหมือนตัวนี้ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่อาจารย์มาอาจารย์ยังไม่ได้เห็นตัวนี้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ฮะใช่
มาวันนี้เราปลูกแค่กี่เดือนเอง
อ่าสวรส
นะสวรส ไม่คิดว่ามันจะออกลูกเร็วขนาดนี้ด้วยอะค่ะ
อืม
เพราะเราเรียนกันมากี่เดือนเองใช่ไหม
ครับ
แล้ว หลังจากนั้นนะคะก็เลยคิดว่าถ้าลองปลูกสวรสในกระถางดูอะมันจะได้ไหม
อืมอืม
นั่นทุกอย่างในกระถางหมดเลยแต่มันก็ได้ผลไง
อืม ครับ
อืม
พอได้ผลปุ๊บ คนที่เข้ามาเรียนรู้กับเรา ก็ เราโตมาจากสังคมเมืองเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นสังคมเมืองว่า คุณมีที่นิดเดียวเนี่ยจะสร้างรายได้ได้จริงๆจะทำยังไง
อืม ค่ะ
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 ตรงนี้เห็นมีผักที่เพาะไว้เยอะเลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือทั้ง
อันนี้เป็นส่วนใช่ค่ะ
ทานเอง ขายด้วย
ค่ะ อันนี้ลูกค้าจะสั่งจะเป็นส่วนใหญ่ถึงจะทำตาม
มีทั้งใบมะ
เอา
เออ
ค่ะ
ตอนนี้สวยมาก
ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นจิงจูฉ่าย แล้วก็เอาไปแต่งบ้านได้ กาแฟยามเช้า
ต้องอธิบายนิดเดี๋ยวบางคนไม่รู้จักจะไม่เข้าใจว่าเป็นพืชประดับเป็น อ่า ก็เรียกอะไรนะเบญจมาศอันนี้คือจิงฉุยฉ่าย
จิงจูฉ่าย
เป็น จิงฉุยฉ่ายนะเป็นผัก นะครับเป็นผักที่ทานได้
ค่ะ มันจะแทนขึ้นช่ายเราใช้ผัดใช้ต้มใช้ใส่ยำเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าผักสีเขียว แล้วมันจะช่วยในเรื่องของ
อืม
สารมีสารอนุมูลต้านอนุมูลอิสระ
อืม
มันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ ค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราจะทำไม้ประดับเนี่ยค่ะในลักษณะนี้แขวนไว้ตรงระเบียงหรืออะไรก็ได้เราก็จะมีให้ลูกค้าเลือก เอาประดับและกินได้ด้วยประดับและสวยงามเนี่ยค่ะอยู่ที่ตัวเลือก
อันนี้ก็คือตอบโจทย์ลูกค้าในทุกด้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็กะเพราอันนี้กระถางละ10 บาท
อืม
อืม
คือเราทำเขาเรียกว่า เพาะให้ลูกค้าไปปลูกได้เลย
ไม่ต้องไปเพาะอีก
ไม่ต้องไปเพาะเองค่ะ
อืม
อันนี้เราทำมา จริงๆแล้วทำมาค่อนข้างที่จะนานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าวิธีการเพาะ
อืม
สมัยก่อนเราเพาะมันไม่ค่อยขึ้น
อืม
ตอนนี้มาฝากน้องไส้เดือนได้หมดเลย
อืมโยนให้ไส้เดือนก็เพาะขึ้น
โยนเข้าไปเลยแล้วเขาก็จะขึ้นเลย
พอดีเลยหันไปข้างหลัง
ค่ะเนี่ยค่ะ
เนี่ยให้ น้ำส่งไอ้ส่งขาวนั่นต้องโยนให้ต้นทาง อาหารปลอดภัย
จริงๆตัวนี้ค่ะ เราเลี้ยงวัว ไม่ได้เลี้ยงเยอะเลี้ยงแค่ตัวสองตัวเพื่อที่จะเอามูลมัน แล้วตัวไส้เดือนนะคะที่เราเลี้ยง เราใช้ขี้วัวใหม่ใช่ไหม มันก็ยังมีความร้อนอยู่ มันเราก็จะเอาต่อพอมันเย็นมันก็จะคืบไปเอง
เอ๊ะตอนจำได้ว่าตอนโครงการเนี่ยมันมีถาดเดียวแค่นั้นเองมันสามารถเพิ่มไปได้เยอะขนาด
ใช่ค่ะ อันนี้ในกลุ่มที่เอากันไปอะค่ะแล้วก็มารวมเพื่อที่จะขยายต่อ
อืม
หนึ่งถาดมันจะขยายได้4ถาดเลยค่ะ
อืม
ใช้เวลาแค่45วันประมาณนั้น
อืม
เพราะว่าเราศึกษาในเรื่องของวงจรชีวิตของไส้เดือนด้วย แล้วในสวนของเราอะค่ะมันจะมีมะละกอมันมีกล้วยมีอะไรที่สุกๆแล้วว่า ทานไม่ทันหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เอามาใส่ช่วยเหมือนกับว่า
อืม
บำรุงให้เขาอ้วนให้เขามี ความสมบูรณ์มากขึ้น ค่ะ
ทีนี้ถามพี่มะลินิดนึงว่าพี่เขียวนิดนึงว่า ถ้าเกษตรกรทั้งตำบลเนี่ยหันมาทำแบบพี่เขียวเนี่ยคิดว่ามันมีผลกับสุขภาพเขาไหม
ค่ะ โอ้เยอะมากเลยแหละ
อืม
ค่ะเพราะว่า จริงๆด้วยตัวเองเป็นอสมใช่ไหมตอนนี้
อืม
มีการตรวจเลือด สุ่มตรวจว่ามีเคมีตกค้างไหม
ครับ อืมอืม
ในชุมชนเราแทบจะไม่มี
อืม
ทั้งหมด100ส่งสุ่ม100คนรู้สึกจะมีแค่คนเดียวแต่คนคนนั้นก็คือ เขาไป งานข้างนอกมากกว่า
อืม
ค่ะ
นั่นแสดงว่าทั้งตำบลตอนนี้หันมาผลิตอาหาร
ใช่ค่ะ
เพื่อตัวเอง
ใช่
เยอะขึ้น
เยอะขึ้นค่ะ
อืม
แนวโน้มของเราเราคิดว่าถ้าเป็นไปได้ เราอะอยากให้คนที่อยู่บ้านเฉยๆอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะคนละ1กระถาง2กระถางแล้วก็จะหาคนที่แบบรวบรวมแล้วไปป้อนให้กับตลาด
อืม
เรามีกลุ่มผู้รักสุขภาพ ในของจังหวัดชุมพรเองเนี่ยค่ะประมาณ90คนที่นี่จะทำในลักษณะ ช้อปปิ้งในแปลงก็คือทุกอย่าง20
อืม
บาทหมดเลย
อืม
จะเป็นคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักกาดเขียวผักกาดขาวก็คือ20เหมาหมดเลย
อืม
แล้วก็ในอนาคตก็คิดว่า ทุกอย่างที่เป็นพืชทั้งพืชหัวพืชใบพืช ดอกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาจ่ายแบบเนี้ยค่ะ20 บาทแล้วก็หยอดเหรียญเอา
คิด
โดยที่
ครับ
ค่ะ แบบเหมือนกับว่าเราไม่อยู่อย่างเงี้ย
อืม
คุณเอาเท่าที่คุณกินแล้วคุณก็หยอดมา จะหยอดเท่าไหร่ก็ได้เอาที่คุณสบายใจ
อันนั้นคือ เป็นโครงการในอนาคตใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะทำในลักษณะของการแบ่งปัน
แสดงว่าจากพี่เขียวเป็นต้นแบบตรงเนี้ยมันได้กระจาย
ค่ะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปค่อนข้างเยอะและตัวชี้วัดที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คือ การตกค้างในเลือด
ใช่ค่ะ
หลังจากที่คนหันมาปรับพฤติกรรมปลูกผักกินเอง
ค่ะ ค่ะ
ผักปลอดภัยแล้วก็พยายามบริโภคในตัวตำบลของตัวเองอันนี้มีตัวชี้วัดที่ค่อนข้าง
ใช่ ชัดเจน
ชัดเจนนะ
ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะและครั้งต่อไปจะเป็นเกษตรกร คนต่อไปท่านใดนะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ